สาวซูซี่ สุษิรา หรือว่าท้าวทองกีบม้าในพรหมลิขิต เครื่องหน้าสวยมากๆ ออกอากาศตอนแรกนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ายอดถล่มทลายค่ะกับเรื่องพรหมลิขิตนะคะ ภาคต่อบุพเพสันนิวาสที่นอกจากพระนางจะได้รับความชื่นชอบความสนใจแล้ว ผู้คนตัวละครอื่นๆไม่แพ้กันค่ะ ต้องยกให้กับสาวซูซี่อีกหนึ่งบทบาทนะคะ เจ้าตัวรับบทบาทเป็นแม่มะลิหรือว่าท้าวทองกีบม้าต้องบอกว่าภาคแรกเธอก็สวยโดดเด่นกันมาเลย ภาคต่อจากละครนี้ ซูซี่เองเธอเป็นลูกครึ่งไทยจีนอังกฤษ ซึ่งความสวยออร่ามีให้เห็นกันแบบชัดเจนเลยละค่ะ เพียงแต่ตอนแรกนะคะ เธอนั้นก็ถูกพูดถึงอย่างมากกันเลยด้วยความสวยสง่าและเครื่องหน้าที่ชัดขึ้นของเธอ ซึ่งโดยทางด้านซูซี่ก็ไม่เคยปิดบังเลยค่ะที่เห็นได้ชัดแบบนี้ที่เธอมีใบหน้าที่เรียว ปากที่สวยอวบอิ่มนั้นตามสไตล์สาวสายฝอ มาพร้อมกับรอยยิ้มมีเสน่ห์ ส่วนรูปร่างนั้นดูแลตัวเองได้อย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นอยู่ในยุคแบบชุดไทย ชุดออกกำลังกาย หรือชุดใดๆ ก็มาพร้อมกับความเป๊ะความปังในทุกๆส่วน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามรับชมกัน เธอจะสวยขนาดไหนมาติดตามรับชมกันค่ะ